กราบสบายดีผมแม่พี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน มาพบมาพอกันอย่างไรพี่น้อง เดือนหนึ่งสองเดือนผ่านไปกับอะไรลงคลิปพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องวันพักผ่อนสมองให้งานเทเสา เสาอย่างละอยู่วัดนี่พี่น้อง เฮ็ดประตูโค้งวัดพี่น้อง ก่อนขับไปมุงไปส้มฝากติดตามหมอบ้านนอกได้พี่น้อง สร้างผู้เดียวนี่วะ
ไปหยังแหละไปหุ่นกีฬา ที่ห้าไปได้จึงให้พี่น้องบ้านเฮาให้ลงมาแต่เช้าแด่เนาะ คนปูนคนปูนสิบ่มีคน
มาเทเสาพี่น้องวันนี้วันพัก ได้สิพาขึ้นได้เบิ่งทั้งเทิงพี่น้องไง
เนาะ บัดไปบุญก็สิบ่มีคน
เอาหมอให้งานพี่น้อง
บัดกินก็สิบ่มีคน
เอาให้งานร่วมมานี่
เอ่อของกินเพิ่นก็สิเอามาหลายอันหลายแนวแน่เพื่อได้จะพักไปอีกจักสี่หามื้อ
มันได้ไปทางไหน สิก็ได้เบิ่งทางสั้นเทิงก่อน ตอนนี้ขึ้นมาอยู่สั้นเทิงแล้วพี่น้อง
เพื่อให้ลูกหลานเฮาได้ไปหาเงินหาคำเลย
เช้าหนึ่งนี่เทแล้วเลย
พอได้มาต่อ
เทหมู่บ้านเนี่ยแต่ว่าบ่ได้มาเทนะเพิ่นนี่พี่น้อง
การก่อสร้างเส้นทางเฮาผู้บ่ทันได้ก็มีละมื้อ
เซตประตูโค้งทางเข้าวัดอันนี้พี่น้อง
มื้อจักสี่หามื้อสละให้ไปหาเงิน เนาะ
เช้าหนึ่งตัวน่ะกำลังเกียม
ไปสิไปหาด้านใดกะไป
สร้างกำลังผสมปูนทั้งหลุมพี่น้อง
ไปได้วิชาการด้านใดก็ไปเจ็ดวงกบวงเขียดก็แล้วแต่ เออในหามือให้ได้ห้าพัน
เสียงปักเลยเนาะพี่น้อง
อ่าเพื่อมาต่อยอดน้ำกา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกเลยเด้อพี่น้อง
สามพันแปดร้อย กับบัวลายยังเหลือ
ไปลงคลิปเป็นเดือนเดือนปลายละพี่น้องเอ้ย
พันสองร้อย จากนั้นจึงให้แต่ละครอบแต่ละครัวลงมาดูเดี๋ยวนี้กาหลายผู้หลายคนแล้วก็ได้นำคตลบัตรปัจจัยมา
เสียงปากเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็
เอ่อ
หอแจกศาลาห้องธรรมมันยังเป็น
ผลผลกาบอก
เป็นยทานจากประเทศไทยพุ่นละเพิ่นมาสร้างให้พี่น้อง
เอ่อ การ ครอบครัวของท่านกาหรือว่า
พอคู่ทั้งประเทศไทยเพิ่นมาสร้างให้อันนี้พี่น้อง
เมื่อพ้น
ก็แล้วเรียบร้อยก็ยังเฮ็ดประตูโค้งทางเข้าวัดอีกบัดนี้พี่น้อง
เป็นหอดสภาบริจาค ต่อใน บุญบาทสีสว่างใต้เฮาเป็นปัจจัยอยู่ชาวพันกีบชาวพันกีบ
สันเทิงพี่น้องนะ สันเทิงกันนะเบิ่งเสา มองเทปูนพี่น้องอีกเสาหนึ่งนี่ เสาตัวนี้ยังอันกำลังเกียมพี่น้องเสาตัวนี้กำลังเกียม ทางลมกำลังผสมปูนพี่น้องอันนี้ขึ้นมาอยู่สันเทิง หาพี่น้องเบิ่งสันเทิงนะพี่น้อง โอเคพี่น้องไอ้สิลงลุ่มนี่ก่อนมันนี่นะพี่น้องลงไปอ่าผสมปูนเมื่อยบ่คำดี
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแห้ง มาเบิ่งสร้างผสมปูนกัน คนคือบ่หลายว่ามันนี่ เข้าไปบุญสีสว่างหมดบ่ เหลือสร้างผสมปูนผู้เดียว เมื่อยบ่จอน
บ่เอาลงก่อน
เออเอาลงไปเลย ใจเย็นๆตี หาวหันหาวหันเอาขึ้นอีก เอามาอีก
เอาจากจากรถ
อีกสิบ
อีกสิบรถ
แม่น ดึกแห้ง ตอกไม้เฮ็ดห่างเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเมื่อยขนาด ตอนนี้พักผ่อนนิดหนึ่ง ฮะ เมื่อยนิดหนึ่งตอนนี้ แต่นายกับคนปูนขึ้นเท่ หัวเสาพุ่นลงมาอีกพี่น้อง คลิป
โอ้ย
ให้งานเปิ้น
คนตักปูนนี่นะ
ให้งานเปิ้นให้งานเปิ้น
ว่ามึงจะไปสอนนะเพิ่น นักกูไปได้น่ะ
อึ๊บ
กูผู้ดึงกูยังบ่ปาก
เบิ้ง อ่ะ โอ้เพื่อสิเต็มพี่น้องเออ
เพื่อที่เต็มพี่น้อง เมื่อวานนี้
จะมาลอยบ่
รอดตายวัน
ทำน้อย
เมื่อวานนี้รอด เกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้
ค่อยๆค่อยๆอึ๊บ
ยาวขึ้นคุ้งยาวขึ้นคุ้งเด้อ
อ่ะมอบหน้าที่ให้เปิ้นถอกต่อ
เมื่อวานนี้บ่เปิ้นนั่นเทผู้เดียวเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
วันนี้
เนี่ยน่ะเสาตัว
อะไรนี่อะไรคนนั่นแหละเว้ย
เทหลายคนเล่นเทนี่ไหนเทปูนลงอันนี้
ถอกเทปูนลงนะบ่
ปูนปูนปูน
รถแก้บังโม่ทางไหนพี่น้องรถแก้บังโม่พู
นี่นะก็สั่งเพิ่นนี่ก็มี
เอาบังโม่มาแจกเอาบังโม่มาแจกเด้อ ท่านก็มาขายหมักโม่พี่น้องไอ้ท่านนี่ก็แก่ปูนขนปูนให้งานบ่หลายมานี่ หาเงินพิเศษ รับจ้างขนปูนเทเสา ให้งานบ่หลายมานี่พี่น้องไอ้ ขนปูนเทปูน อันเทิงอันนี้พี่น้องไอ้ทางเทิง เอาขึ้นมานะขึ้นมา ใส่สลิงจองดึงพี่น้องเอ้ย
มึงจะไปสอนนะไปเซ็นมึงมาหากูมาเท่ให้เบิ่งนี่
บ่
กูจะมันรถเขาคู่คุณ
เครื่องแล้วเครื่องแล้ว
มึงไปหาตัวกับเจ้า
เครื่องแล้ว เครื่องแล้ว
เครื่องก้น
เครื่องก้น
ไอ้บอกเมื่อวานนี่กะ ได้แล้วกันนี่เชียว
เฮ็ดกับบาคำเปิ้ลบาไม้พี่น้อง
เฮ้ เสาประตูโค้งพี่น้อง เสาประตูโค้งวัด
มันสิพอร้อย มันหลายคู่ทั้งบ่เครื่องเครื่องอยู่
เอาเครื่องเลยเด้อ เครื่องแล้ว
เขาไปเห็นแต่น้ำมันมืด
เครื่องอีหลีบริตัวคือหมู่บ้านนี่
เก่งไม่กล่องเก่ง กล่องเก่งค่อยๆ
เออเลยแล้ว เลยแล้ว
ไอ้หุ้มนะไอ้หุ้มได้เยอะไอ้เครื่องน่ะ
หนึ่งสองสาม ไอ้เปิ่นบังจะไหวแล้วบ่เห็นดอก
ฮะ
ไอ้เปิ่นบังจะไหว
ถ่ายเรื่อยๆเลย ถ่ายถ่าย ข้างนอกมึงเขาผสมปูนข้างนอกนะข้างนอกนะ
เอ้เนาะ
แข็งแห้งแล้ว
พี่น้อง
งานอยู่ไหน
เป็นคือวัดบ้านนอกแต่นี่พี่น้อง
งานรวม เที่ยวมา พนักงานมาไล่พี่น้องไอ้มันนี่ สามสี่ตัวอยู่เท่านี้
ยังมันคล้องมันคล้อง
โอ้เหนียว โว้ยจะบ่ได้ ใส่น้ำอีกนี่เด้อ มันเหนียวแล้ว
ออกไปออกแล้ว
มันถอกไปอยากออกแล้ว
นอกพี่กับเจ้ากูน้ำ
เจ้าแล้วนี่เนาะ
โอ้ย มึงกับซิซิดแน่
กระซิบอยู่นี่เนาะ
ซิดใส่เวียนั่น
ยังไม่ได้ครึ่งอยู่
เพิ่งเลยได้
แล้วเครื่องอะไรท่านนี่นะ แล้วก็เครื่องแล้วนี่
เครื่องแล้วเครื่องแล้ว
โอ้ยมันจะขอนแม่ง
อีกสองร้อยคู่อีกสองร้อยคู่ มดกองในบ้านคนนั้นก็สิเครื่องมา
ใช่บ่พอแล้วก่ออีกบัดนี้
ฮะ
พอดีพักเที่ยงเลยนะ
เบิ้งเอาไว้เบิ้งแม่คล้องนั่นยังอยู่นั่น
ยังยังบ่เทิงบ่เคิงซ้ำ
พักแล้วลุยเลยแล้วแล้วลงมาเดียว ลงมันยังไม่ได้ขึ้น
เอานะ
โอ้ยบ่แล้วบ่แล้ว
หืม
ต้องไปเอาดินทราย
ไปใช้สิหมดแล้ว
บ่ต้องไปต้องไปเอาดินทรายมาใหม่อีก
เอาสู้กูเรียกสู้กูลงไปหีบหูพุตี
เรียกพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเมื่อย
เรากูสิลงใช่หน่อยนี่
เอาพ่อกันทำไมวะเนี่ย ทำไมจะทำมา ปูนหมดก่อนยังหมดแล้วครับนี่ ยังมาทำเต็มซ้ำ พักผ่อนพี่น้อง นั่งอีกว่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยประมาณสามเมตรประมาณสองเมตรกว่า ยังสิเต็มพี่น้องเอ้ยนี่ สิลงไปพักผ่อนก่อน แดดร้ายปูนหมดก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพอกันอยู่ด้านลุ่มไปแล้วพี่น้อง พี่น้องฮะก็ลงมาแต่ห่าน ลงแต่ห่านเทปูนมาสิพากันมากินข้าวกินน้ำพี่น้อง ไปกินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้
สบายดี
แม่ครัวพี่น้องแม่ครัว ในลาบเป็ดพี่น้อง
ไปดีแกงไก่
ลาบเป็ดลาบเป็ด
ที่เขาเตียง
ที่ข่าวเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง
เข้ามาซีซีเข้ามา
ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด
พบกันกับอัน ซ่องอัน
หมอบ้านนอก
หมอบ้านนอก
กินข้าวเด้อเสี่ยว
กินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อเสี่ยวอยู่วัด ฮะ
แซ่บๆพี่น้อง
บืนแล้วปีมันละบืน
น้ำต้มกัน
บอกให้แม่พ่อมาเอาอยู่เฮือนผู้ใดอึดปีน่ะ
เย็นไว้กันนะ กำลังแซ่บๆ
กินข้าวห่วมกันกินข้าวห่วมกันกินข้าวห่วมกัน
อยู่เฮือนคอยปีน่ะ
อ่าลุงกินข้าวกันทำไมเด้อ
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง
ลุงกินข้าวก่อน
บ่มีหยังหลายดอกลาบเป็ดมื้อนี้
สบายดี
จะได้ปีอยู่เฮือน
อืม
เช้าฮ้อนๆกันเย็นมาแล้ว
ต้มเป็ดคือว่าฮ้อนคือว่าเย็นหมดเลยวะ
เฮ้ยคือเย็นไว้ทั้งวัน
ว่าสิสดฮ้อน
เบิ้งค่ะ โอ้ คักเลยเว้ย
เย็นเลย
เออ
เย็นค่ะขนาด พอเช้าฮ้อนๆเย็นซ้ำ
คนเลือกว่าคนเนาะ
ฮะ
ๆเนี่ยละ บัวสนดอกกันได้เพลนปานนี้แหละ
โอ้ยสบายเท่ากันเนาะ
หลับเป็ดเสร็จปีกับคักเลย เพราะทำหน่อยประจำแจ่วมักแจ่วผมหน่อย
ขอเอาหินมันสิบ่พ่อบ่ขอเอาหินมันแต่ว่าทรายสิพ่อนะ
ไปไปเฮ็ดปลาแปะนี่ ปลาแปะไปเลย อืม กึ่งกับผู้เคยเฮ็ด
ซองวงพี่น้องที่หามาในซองวง
สามวงผู้
มีแต่แห่งงานต้องมีวงหนึ่ง
วงราชวงศ์
ตัวตัวเจ้าของอีแหละ
ตัวเจ้าของ
วงแสงเดือน
น้องแป้งบอ
วงสาวแป้ง
ตอนนี้ก็จะเป็นวงซาแป้งตอนนี้
วงนิสัย
วงยังก่อนที่ว่าตั้งใหม่เด้ว่าหั่นน่ะ
ฮะ
น้ำผล
น้ำผล
น้ำผลจานน้ำมนต์
อันน้ำมัน
จานน้ำมนต์
วงน้องน้องน้องมันเด้อน้องมัน
น้องหมันวะ
น้องมันเมืองน้ำมง
น้องเนื้อยามงแล้ว
อ่า
แดงเชบุทอง จังหวัดสวรรณเขต
นครนครใช่ไหม
ถั่วนี่บ่ได้แจ้วถั่วนั่นบ่ได้แจ้ว ว่างนี่เอออันผ้านี่ได้แจ้ววะ
ลาบนุ่งไม่ได้กินเลยลาบ
บ่ลามนกบ่อนน่ะ ไปว่าแจ้วลามนกกดขึ้นนี่แล้วนี่เนาะ
ลาบนุ่ง ไม่ได้กินเลยลาบนุ่ง
สามวงพี่น้อง
เมื่อละบ่อันลาบเป็ดกันนะ แล้ว แล้วแม่ เอ้า
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
กระลามเลยดิ
โอเคพี่น้องเอ้ย
กูกินหมูเบิดเลย
ไปหานอนพักผ่อนบัดนี่ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
มักคอยมักแห้งกัน